เราก็มาอยู่กันในเกม yandere simulator นะคะ แต่ว่า ทำไมหน้าตาถึงแปลกๆไปใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้นะคะปอก็จะมาลองเล่นยันเดเระนะคะ ในระบบของมือถือดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นวันเด็กใช่ไหมคะ ก็สวัสดีวันเด็กด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมเป็นเด็กดีกันด้วยนะ ก่อนหน้านี้นะคะก็มีหลายคอมเมนต์นะที่ถามปอว่าพี่ปอคะเกมยันเดเระนะคะ สามารถเล่นในมือถือได้ไหมนะคะ และปอก็เคยตอบไปแล้วว่าเล่นได้แต่ว่ามันจะคนละแบบกับตัวในคอมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปอก็ไปเจอเจ้าตัวเกมอันนี้ค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูว่ามันเล่นยังไงแล้วก็มีความแตกต่างกับในคอมยังไงนะคะ และนี่นะคะคือหน้าต่างของก่อนเข้าเกมนะคะ ก็คือจะมีสภาพของโอซานะเนี่ยกำลังนอนตุยอยู่นะคะ ถึง3คนเลยเนาะมาค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ แต่ปอเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเราสามารถเล่นของภาคเรียวบะได้หรือเปล่านะคะ ก็คือ 1980 เนาะแต่ว่ามันมีลูกศรเนี่ยให้เรากดด้วยนะ เอาไงดีทุกคนโอ้ยฮะ1980โหมด อย่าบอกนะคะว่าเราสามารถเล่นภาคของเรียวบะได้อะเอาดี ไหนมาลองดูซิเฮ้ย เฮ้อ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 นี่คือเราอยู่ในห้องนอนของเรียวบะนะคะ แล้วเราต้องไปไหนต่อคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างมืดเลยเนาะไม่รู้เลยว่าเป็นตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยกดไปที่ประตูไม่ได้นะ เห็นไหมมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าปอลองกดนอนดูล่ะปึ๊บ กดนอนก็ไม่ได้นะ เอ๋ แล้วฉันต้องไปไหนต่อล่ะคะเนี่ย ฮัลโหล ช่วยด้วย ตอนนี้ปอไม่รู้เลยว่าเราต้องทำยังไงต่อนะคะทุกคน หรือว่าภาคของเรียวบะเนี่ยมันจะเล่นได้แค่นี้หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวปอขอลองกลับไปเล่นที่ภาคของอายาโนะแล้วกันนะคะ ไหนมาดูซิว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะทุกคน ปึ๊บ นี่เห็นไหม เราเข้ามาอยู่ในห้องนอนของอายาโนะแล้วนะคะ เฮ้ย มันเหมือนมากๆเลยนะเนี่ย ดูสิ ดูสิ ว้าว ไหนอ่ะ อุ๊ย ค้างเหรอ อ๋อ ไม่ได้ค้าง แต่ว่าเรามาอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะจ๊ะทุกคน เฮ้ย รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะทุกคน และส่วนด้านนี้นะคะก็มีโอซานะแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยกำลังยืนคุยกันนะคะ เหมือนกับในคอมเลยนะ แล้วก็มีไลบาลุนะคะ คอยแอบมองอยู่ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะทุกคน จะบอกว่าพอปอเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมคะ ปอไม่พบการกระตุกเลยนะคะ แล้วก็มันแบบค่อนข้างลื่นเลยนะคะ และนี่คือเป็นโรงเรียนของดิฉันสินะ เฮ้ย มีด่านฟ้าด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย เอาดี สวัสดีค่ะรุ่นพี่ ฮะ นี่คือเรากำลังเข้าใกล้รุ่นพี่อยู่นะคะทุกคน แล้วโอซานะกับไลบาลูเนี่ย ก็กำลังยืนคุยกันอยู่นะคะ เหมือนกับในเกมเลยนะจ๊ะ เฮ้ย
Afraid he'll reject me.
สวัสดี
Makes me feel so scared.
นี่เธอไม่เห็นฉันหรอ
Stuff to make him think I don't like him.
ไปค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูข้างในโรงเรียนกันดีกว่าเนาะ เฮ้ย รุ่นพี่กำลังเปลี่ยนรองเท้าอยู่เว้ย เฮ้ย Amazing ว่ะ แล้วก็ตรง โอ้โห ทำไมมันสว่างขนาดนี้ล่ะคะเนี่ยทุกคน สวัสดีจ้า นี่คงจะเป็นสภานักเรียนสินะ ทำไมเธอถึงมีสีตัวเป็นสีส้มอย่างนั้นล่ะคะ และนี่นะคะก็เป็นเพื่อนๆของเรานะคะ เรากดคุยได้ไหมนะ ก็คือกดคุยได้นะคะ แล้วก็ขอให้เขาเนี่ยตามเรามาได้ด้วยนะคะ เฮ้ย แล้วเขาก็ตามเรามาด้วยทุกคน เฮ้ย เอาดี อย่างนี้ก็ง่ายเลยสิคะ แล้วเราเข้าไปในห้องได้ไหม อุ้ย เข้ามาแล้วค่ะ เอ้า เดี๋ยว ฉันเจอหนามหัวใจของฉันค่ะ นี่ เธอมาสอนนักเรียนที่นี่ด้วยเหรอจ๊ะฮะ อ้าว ทำไมเธอถึงนั่งกลางอากาศอย่างนั้นล่ะจ๊ะ <laughs> ก็อาจจะมีบางจุดที่บักนิดหน่อยนะคะ แล้วนั่นเธอจะไปไหนน่ะ โอซานะ อะไรอ่ะ อ๋อ ตอนนี้โอซานะนะคะกำลังวุ่นวายกับการโทรศัพท์กับโรคจิตอยู่นะคะทุกคน นี่คือเป็นห้องครัวเหรอ วู้ ก็คือเป็นห้อง ฮะ อาไม้เหรอ เฮ้ย นี่ เธอเลิกตามฉันได้ไหมอ่ะ ขอร้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีอาไม้ เฮ้ย ทุกคน คือแบบมีหนามหัวใจคนอื่นด้วยนะ ก็คือไม่ใช่ว่าจะมีแค่ออสนาเท่านั้นนะคะ ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เข้าไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ห้องนี้ ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวปอจะลองขึ้นมาดูชั้น3ดูนะจ๊ะ ชั้น3นะคะก็จะมีห้องชมรมดนตรีนะคะ นี่พวกเธอกำลังซ้อมดนตรีกันอยู่เหรอจ๊ะ ว้าว อยากรู้ว่าเราสามารถเข้าชมรมได้ไหม ปึ๊บ เหมือนเราเนี่ยจะเข้าชมรมไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ ห้องนี้เข้าไม่ได้นะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะก็เหมือนจะมีอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนจะเป็นบั๊กนะคะทุกคน ช่างมันเนาะ ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องพยาบาลค่ะ สวัสดีค่ะนางพยาบาล แหม ยืนอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เหงาหรอคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวละครที่อยู่ในเกมเนี่ยเหมือนกับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ถือว่าดีเลยแหละ อ้าว ออกไม่ได้อ่ะ อ๋อ โอเค เจอทางออกแล้ว แล้วเราจะขึ้นไปบนดาดฟ้ายังไงล่ะคะเนี่ย อ๋อ นี่ไง ขึ้นทางนี้นะคะ สวัสดี สองคน เธอกำลังจะไปไหนกันเหรอ เอ๋ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นด่านฟ้าค่ะทุกคน เฮ้ย ดูดิ คือแบบมีวิวนะคะ เหมือนกับใน PC เลยนะ โอ้ ถือว่าเล่นได้อยู่นะจ๊ะทุกคนไม่แย่เลย แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะวิ่งไปเข้าเรียนกันนะคะ ไหนมาดูซิว่าพวกเธอเนี่ยไปที่ไหนกันบ้างนะคะ หรือว่าพวกเขาเนี่ยจะอยู่ข้างล่างกันนะ อ๋อ นี่ไง อุ๊ย สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นห้องเรียนนะคะที่ รวมทุกคนเลยนะคะ อุ๊ย ทำไมเกมมันสว่างขนาดนี้เนี่ย คือจะบอกว่าเวลาที่ตัวละครเนี่ยเข้าใกล้รุ่นพี่นะคะ หน้าจอเนี่ยมันจะสว่างมากๆเลยนะคะทุกคน ไหนมาดูรอบๆสี อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อาวุธหรอ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นอาวุธค่ะ ก็จะมีไม้กระบอง มีคัตเตอร์นะคะ แล้วก็มีมีด แล้วก็จะมีอะไรอะที่กระโดดเชือกก็คือเป็นสายรัดทุกคน เอาดี ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้กดขนมนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นน้ำพุเนาะ เหมือนว่า จะมีแค่นี้เหรอมั้ง เฮ้ย อะไรอะ ตรงนั้นเหมือนจะมีคนอยู่เลย ไหนมาลองดูซิว่าเขาไปทำอะไรตรงนั้นนะคะทุกคน เอ๋แล้วเราจะเข้าไปหาเขาแล้วยังไงคะ อ๋อ ต้องเดินมาทางนี้นะคะ มาแล้วมาแล้ว เหมือนเราจะเจอตัวหลุดเลย สวัสดี อุ้ยดูดิ คือแบบว่า หน้าตาเหมือนกับใน PC เลยอะนี่เธอ เธอกำลังตัวบั๊กใช่ไหมล่ะ งั้นก็ โอ้ ดู มันเหมือนกับใน PC เลยนะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เรากดอุ้มเขาได้ด้วยนะคะ แต่ว่าปอเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีเตาเผาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเท่าที่ปอดูดูมาเนี่ยเหมือนจะไม่มีเตาเผาเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวปอจะวางเขาทิ้งได้ไหมอ่ะ อึ๊บ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเคค่ะ ตกกระจายหมดปึ๊บ เราได้มีดมาแล้ว ไหนดูซิว่า เฮ้ย เฮ้ย คือพวกเขานะคะกำลังตกใจค่ะที่เห็นเราเนี่ยถือมีดนะคะ เดี๋ยวปอจะลองเข้าไปจู่โจมเลยแล้วกันนะคะ เฮ้ย อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้าเราเนี่ยจะกำจัดใครนะคะ เราจะต้องระมัดระวังสภานักเรียนหัวแดงคนนี้ด้วยค่ะ มาทุกคนเรามาเริ่มใหม่กันนะคะ คือปอจะบอกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นในมือถือที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วก็สามารถเล่นได้จริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวปอจะมาลองถือกระบองดูแล้วกันนะคะ มา ไหนมาดูซิ เจอหน่อย เจอหน่อย อะไรจ๊ะ ตกกระจายอะไรจ๊ะ ฮือ คือ action เนี่ยเหมือนกับใน PC มากๆเลยนะคะปึ๊บ นี่เป็นยังไง เมื่อกี้เหมือนฉันจะเจอหนามหัวใจคนหนึ่งนี่นะ เฮ้ย สภานักเรียนเดินมา คือเราต้องระมัดระวังนางนะคะทุกคน จะไปไหนกัน ฮือ มานี่สิ เจ้าผมสีฟ้าจะไปไหน เฮ้ย ไลบาลุ ฮะ เหมือนเรา เอ้า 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 ทุกคน ก็คือเรากำจัดไลบาลุไม่ได้นะคะทุกคน อ๋อ แบบนี้นี่เอง รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะทำเหมือนกับใน PC เลยนะคะ คือเราเนี่ยไม่สามารถที่จะกำจัดไลบาลุได้นะคะ แล้วเราก็จะต้องระมัดระวังสภานักเรียนด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะลองเข้ามาหา หนามหัวใจคนนี้ดูนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเราจะ กำจัดเขาได้หรือเปล่านะคะ เฮ้ย เฮ้ย จึ๊บ ได้ไหม อ๋อย ได้ด้วยอ่ะ ดูดิ ฮ่าฮ่า ฉันนึกว่าเธอเนี่ยนะ จะรอดซะอีก อ้าวเดี๋ยว โดนสเปรย์พริกไทยเลยนะ โอเค สำหรับปอแล้วนะคะ ปอคิดว่าถ้าใครที่อยากจะลองเล่นยันเดเระนะคะ แต่ว่าไม่มีคอมนะคะ ก็สามารถเล่นตัวนี้นะคะ ทดแทนได้ค่ะ เพราะว่าตัวละครเนี่ยอาจจะมีไม่ครบทุกคนนะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างมีหลายคนเลยนะคะ แล้วก็อาวุธเนี่ยก็มีหลายอย่างให้เราเนี่ยได้ลองเล่นด้วยนะคะ แถมยังมีสภานักเรียนนะคะ ให้เราเนี่ยระมัดระวังด้วยนะคะ เวลาเล่นเนี่ยจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์นะคะในการดาวน์โหลดนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะ ตัวเกมนะคะจะเล่นได้แค่บนในระบบของ Android เท่านั้นนะคะ ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้เลยนะคะสำหรับคะแนนนะคะ ปอขอให้ประมาณ8เต็ม 10 ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แย่เลยนะคะ เอาละค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ ปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามปอไว้ด้วยล่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ วันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน